โอ้โห จ่ายสดเกือบ 200,000 บาท ใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรผมยินดีรับเช่านะครับ สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับวันนี้ผมมีสาระดีมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับนี่เลยครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรมาให้เพื่อนๆได้ชมครับเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรที่ผมเช่าเพื่อนๆมาในราคาชุดนี้นะครับฟังดีๆนะชุดนี้ผมเช่าเพื่อนๆมาในราคาเกือบ 300,000 บาทครับเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรรุ่น80 ปีกรมตำรวจครับแบบที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับเช่าครับอย่างมาเรามาดูองค์แรกก่อนครับอันนี้เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรนะครับนี่รุ่นนี่ฮะ80 ปีนะครับกรมตำรวจนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับขัดเงาแบบนี้นะครับใครมีสภาพสวยนะครับกล่องครบใบครบแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะองค์หนึ่งสตาร์ทที่องค์ละ 120,000 บาทนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรพิมพ์ใหญ่นะครับขัดเงาแบบนี้นะฮะสภาพสวยแบบนี้มารับเงินได้เลยครับนี่ฮะแล้วชุดนี้ครับเป็นพระเครื่องชุดของหลวงพ่อโสธรที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาครับแล้วรับเงินกลับบ้านไปเกือบ 300,000 บาทครับเป็นพระเครื่องชุดนี้ครับ นี่เพื่อนๆดูฮะนี่ครับมีทุกเนื้อครับมีแบบสี่เหลี่ยมนี่ฮะอันนี้เป็นแบบสามกษัตริย์ครับอันนี้เป็นแบบสามกษัตริย์ครับอันนี้เป็นแบบทองคำนะครับพิมพ์ใหญ่นะฮะนี่ครับอันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะพระเครื่องเพียงแค่นี้ครับแลกเงินได้เกือบ 300,000 บาทใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชาอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้นะเนี่ยสำหรับพระเครื่องของพระหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่น 80 ปีกรมตำรวจพระเครื่องพระทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับใครมีนะฮะ add ไลน์ ID หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเนี่ยเพื่อนๆตามแผนที่เลยหาง่ายสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์สามกษัตริย์ครับนี่ฮะสามกษัตริย์เนี่ยสตาร์ทกล่องครบอะไรครบเนี่ยสตาร์ทที่ 7,000 ถึงองค์ละ 15,000 บาทนะครับพระเครื่องพระบูชาเกือบทุกหลวงพ่อนะใครมีนะครับสามารถ add ไลน์ ID แล้วเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะนำพระเครื่องของท่านมาตรวจสอบแล้วรับเงินสดทันทีฟังดีนะครับนำพระเครื่องของท่านมาตรวจสอบนำมาขายนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชา แล้วรับเงินสดทันทีนะครับบางท่านรับเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านเลยนะครับนี่สำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรครับผมก็เลยนำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยพระเครื่องแบบนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้นะใครมีนะครับยินดีรับเช่านะครับนี่ฮะนี่ครับเป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรนะครับ EP นี้ก็เป็น EP สั้นๆนะผมได้มาแนะนำนะครับว่าพระแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับให้ราคาสูงที่สุดของผมเลยครับไม่ต้องห่วงครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ